มากันดั้มหลบนี่ มาโว้ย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 กล่องใหญ่ๆอย่างนี้คืออะไรนะโอ้โห หนักเหมือนกันนี่มาดูนี่ นะ อ่า หนึ่งชิ้นนะครับผม สิบจุดห้า กิโลนะครับผมสุดยอดมาจากหวังเฉาหมาฮั่นนะครับผมนะ ใหญ่อย่างนี้บอกได้เลย เป็นอะไรไปไม่ได้น่าจะดันดาบันหนึ่งต่อหกสิบ นิวกันดั้มนะของก๊อฟนะไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่กูอยากได้ไปแกะกันดูดีกว่าวันนี้แกะกล่องนะ เอ่อตรงไหนดีวะนะเดี๋ยวขอจัดพื้นที่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกันไป
A few moments later.
แกะจากกล่องมาเป็นกล่องใหญ่นะก็จะเจอนี่เลย กล่อง A กล่อง B นะครับผมกล่องสีเทาๆอย่างนี้ก็ รู้กันอยู่แล้วว่าเป็น ดาบันนะครับผมต้องบอกเลยว่าไม่ได้สนับสนุนนะครับผมงานละเมิดลิขสิทธิ์แต่คือกูอยากได้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะหนึ่งต่อหกสิบตัวนี้เป็นอ่านิวกันดั้มซึ่ง มันเป็นถ้าเกิดทำเลียนแบบก็จะทำเลียนแบบตัว Metal Structure ของอ่าบันไดนะครับผมของอ่าบันไดนัมโกะนะฮะก็ มันไม่มีราคามันแพงนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากได้ นิวกันดั้มตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ จัดได้ตัวนี้ในราคาอยู่ที่มัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมอ่ะแบ่งออกมาเป็นสองกล่องนะครับเรามาดูกล่องแรกกันดีกว่าเป็นกล่อง A นะครับกล่องนี้มีอะไรอ่ะ ลื้อออกมา เขย่าเขย่ามันออกมาก็เป็นถาดแบบนี้นะครับผมโอ้โหทุกคนเยอะเยอะมากเยอะมากจริงๆนะครับผมอ่ะอย่าเทเทมาอย่างนี้แล้วกันนี่ดูดิ ดูดิดูดินี่ โอ้โหเฮ้ย เห็นอะไรแวบๆเฮ้ยทำมาแบบ ดูดีเหมือนกันนะอ่ะ เทอีกที นี่อ่ะหนึ่งกล่อง ประมาณนี้อ่ะนี่ครับด้านในเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นดูดิมีแผงที่เป็นสีสวยๆนะอ่ะเรามาดูกันก่อนละกันในกลุ่มแรกก็จะเป็นเฮียขอแบบดูไวๆนะเพราะว่ามันเยอะมากนะครับผมแผงกี่แผงก็ไม่รู้อ่ะนี่นะสีโล่เห็นไหมเห็นโล่ป่ะ เห็นโล่ป่ะ นี่อย่างนี้แล้วก็เป็นโครงของมันเป็นสีเทาแบบนี้นะซึ่งป้าดาเนี่ยดาบันเนี่ยคือค่อนข้างจะ มีชื่อดีในด้านมือเจ็บปวดนิ้วมือกันมากๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ชุดเกราะของมันนะเป็นสีขาวและนี่ก็จะเป็นเหมือนด็อกของมันนะครับผมไปกันแบบไวๆเป็นสีดำแล้วก็นี่มีสีเทา นะ สองแผงแบบนี้นะครับผมไปกันไวๆนี่ โล่เอ่อส่วนของกระโปรงดูกระโปรงความใหญ่ของกระโปรงเห็นไหม นี่เห็นไหมแล้วก็เป็นแผงสีขาวเป็นชุดเกราะใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด็อกของมันนะครับไปกันแบบไวๆนะทุกคนนะอ่ะนี่ แผงเงินแล้วก็สีทองสีทองไม่ได้น่าเกลียดนะไม่ได้ถึงน่าเกลียดนะครับ ทองแบบนี้นะเดี๋ยวเรามานับแผงกัน ว่าแผงเป็นยังไงเนี่ยพวกโครงในล่องเรื่องใช้ได้นะ ใช้ได้นะเนี่ยดูดิเยอะมากนี่มาเจอนี่โครงเนี่ยแผงที่เป็นโครงสีเงินนะแผงสีเงินเนี่ยสีสีโลหะสีทองอะไรเยอะมากนะครับผมแล้วก็แผงชิ้นนี้ ทำสีลุ้งมาเลยนะครับผมซึ่งมันทำเหมือนกับตัวของแท้เลยนะ
Okay.
อ่ะมานี่ โค้งดูขาดินี่ข้อขาเนี่ยเห็นไหมนี่ นี่ ใหญ่นะตัวของมันก็จะประมาณอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ใหญ่เหมือนกันแล้วก็มีพวกสีเมทัลลิกแยกสีมาสีเงินเข้มสี gunmetal อะไรเงี้ยเยอะนะครับผมแล้วก็จะมี part ในส่วนของเป็นสีแดง แล้วก็สีเหลืองนะฮะ เยอะอ่ะแล้วก็จะมีสีนี่มีสีขาวมีสีเทาด้วยเห็นไหม
Okay.
นี่นะฮะ นี่โอ้โห เยอะดูกันไม่ออกเลยเฮ้ยนี่ให้ดูชิ้นนี้ นี่ นี่ ดูดิ เป็นสีเหมือนสีเขาเรียกว่าอะไรนะ สีเมทัลลิกสีปืนสีอาวุธเนี่ยนะโครงในของมันเป็นแบบนี้
Okay.
นะแล้วก็มี funnel อ่ะดูทุกคนดูมี funnel มาให้ นะ funnel แผง funnel หนึ่ง สองสามสี่ ใช่ป่าวะน่าจะใช่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแผงหนึ่งมีหกอันหก หกหนึ่งหกหกสองสองหกสามแปดหกสี่ยี่สี่ก็คือว่ามันอาจจะประกบกันหรืออะไรกันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับโค้งนี่ดูโค้งแล้วก็ ชุดที่เป็นเอ่อเขาเรียก part ของมันที่เป็นสีเทาเข้ม แล้วก็มี dock ของมันนะครับผมทำเหมือนบันไดมากเลยนะครับผมอ่ะนี่อีก โอ้โหแผงเยอะมากนะนี่เห็นไหมชุด funnel ของมันนี่มาหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกันนะครับผมก็คือว่ามีเหมือนเอ่อหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง เยอะว่ะมีมาเหมือนมีมาหก หกอัน น่าจะมีมาหกอันเลยนะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็จะมีในเรื่องของ decal ดูแผ่น decal ดิ แผ่น decal แผ่นใหญ่แบบนี้หนึ่งแผ่นกับไอแผ่นเล็กแบบนี้อีกหนึ่งแผ่นตาย ตายบอกได้เลยว่าตายแน่นาย ตายแน่นายอ่ะอันนี้คือหนึ่งแผงหนึ่งกล่องนะสิ่งที่ไฮไลท์ของมันก็จะเป็นสีอย่างนี้แล้วก็สีเงินนะเฮียมาแกะกล่องให้ดูแบบ ไวๆกันเลยดีกว่านะแต่คือว่าโดยรายละเอียดของมันนะถ้าเกิดดูเนี่ยคือแบบร่องมันลึกนะลึกลึกกว่าปกติเลยอะนะครับผมอ่ะอันนี้คือหนึ่งกล่องอ่ะเฮียจะ เอาออกไปก่อนนะ อ่ะอันนี้เอาไป เอาไปนับเลยกี่แผงนี่ฝ่ายนับแผงนะแล้วมาดูกล่อง B กันดีกว่ากล่อง B เหมือนกันก็ เราก็ หนักหนักเหมือนกันเพราะว่าในข้างกล่องมันเขียนว่าสิบกิโลนะครับกล่อง B ก็จะเป็นถาดแบบนี้ เหมือนกัน นะ มาเหมือนกันถือว่าเป็นกันดั้ม ทำลายสถิติถ้าเกิดเป็นพาโมที่ประกอบนะเฮียว่าน่าจะเยอะกว่าอันลิสอยู่แล้วนะครับผมอันลิสมันเป็นกล่องแบนๆนะเฮ้ย decal ในกล่องนี้ก็มีอีก นะ อ่ะเฮียแกะ เทมาอย่างนี้แล้วกัน กลัวมันหล่นไงทุกคน นะ รายละเอียดมาดีว่ะทุกคน อ่ะ โอ้โหกว่าจะออกได้นะครับแผงนี้กล่องนี้ก็เป็นแบบนี้นี่ นี่เฮ้ย ดูใช้ได้นี่อันนี้ก็จะเป็นฐานของมันนะครับผม อ่ะเรามาดูในกลุ่มหนึ่งที่เป็นสีเหลืองสีแดงสีใส นะครับผมนะแล้วก็เป็นสีทองสีเงินนะครับเขาเห็นไหมเขาเนี่ยดูดิใหญ่เลยนะครับเฮียคงไม่ได้ดี in detail ทั้งหมดเยอะมากนะครับผมอ่ะถุงนี้มีมาให้ไฟอันนี้มีเหมือนของด็อกของซาซาบี้เลยนะครับผมนะเป็น แอล อี ดี ไฟนะครับผมทำออกมาคือแบบ เหมือนเลยนะครับแล้วก็อันนี้ จะเป็น เขาเรียกว่า แผงกั้นนะเป็น part ใส ทำออกมาอันเนี้ยบอกเลยว่าทำมาดีกว่าของของแท้อีกนะฮะนี่อันนี้เป็นอะคริลิกใสนะราวกันตกนะเวลาที่อยู่ด้านบนนะครับผมอันนี้ก็เป็น part ยาง นี่เป็น part ยางเลยนะแล้วก็มี part ใสแล้วก็มี ฐานมาให้นะเยอะแล้วก็จะมีอันนี้เคยทุกคนนี่ หุ่นมันเป็นหุ่น ถ้าเกิดเป็นของแท้เขาเรียกว่าหุ่น engineer นะครับผมที่ว่า จะ ลอยๆอยู่ตามตัว ตัวหุ่นนะครับนี่นี่นี่มาดู นี่ ก็จะมีอะไรมีสปริงมีน็อต มีแผงไฟนะครับผมแล้วก็ เนี่ยตามหุ่นเนี่ย เนี่ยมีหุ่น หุ่นให้มาเยอะมากดูดินะมีหนึ่งคน ประมาณสิบสองคนน่ะสิบกว่าคนน่ะเยอะมากแล้วก็มีไฟแผงไฟแล้วก็มีสวิตช์อยู่ในนี้นะครับผมเฮียเดี๋ยวต้องเก็บดีๆเพราะว่า
Okay.
อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครมีห้องมีบ้านต้องกางไว้เยอะแล้วก็เดินหานี่ decal แผ่นใหญ่อีกแผ่นหนึ่งก็รวมเป็น decal แผ่นใหญ่ๆแบบเนี้ยสองแผ่นแล้วก็ครึ่งแผ่นแบบเนี้ยอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมอ่ะมาดูต่อไปแผงก็จะไม่มีอะไรแล้วก็จะเป็นพวกโครงแต่คือเท่าที่เห็นเนี่ยโครงสีดำสีขาวสีเทาแล้วก็สีดำเนี่ยคือจริงๆโครงสีเงินเนี่ยเยอะมากนะครับผมแล้วก็ล่องลึกลึกเลยนะนี่นะดูดิเนี่ยลึกเลยนะฮะนี่อันนี้จะเป็นส่วนของ
Okay.
ทางเดินของมันนะที่เรามาทำเฮ้ยเฮียว่าใช้ได้สีทองนะก็ ใช้ได้นะครับผมคือมันออกตุ่นๆนิดนึงนะไฟอย่างที่ให้ดูไปแผงนี่ดูดิ นะในเรื่องกระโปรงเห็นไหมดูกระโปรงความใหญ่ของกระโปรงนะเทียบกับมือเฮียนะอ่ะในเงี้ยนิ้วชี้เนี่ยทั้งนิ้วชี้เลยนี่คือกระโปรงอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปืนนี่ดูปืน นะฮะ อ่ะต่อไป อ่ะก็เป็นพวกกระโปรงด้านในด้านอ่าข้อต่อนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น dock ไว้สำหรับยืนนะฮะ beam นี่ให้ beam มาสวยดีเหมือนกันนะเป็น part ใสยาวคืบเลยนะอย่างนี้แล้วก็เป็น part สีแดงนะครับ แล้วก็มี part ใส นี่นะ part ใส part สีเงิน part สีเงินเยอะมากทุกคนนะครับผมแล้วก็นี่ครับ dock ของมันนะมาเป็นแบบมัดยางอย่างนี้เลยอ่ะไม่รู้ว่าหลุด คิว ซี อะไรยังไงนะอ่ะต่อไปนะนี่อย่างนี้ นี่ก็เป็นโครงในของอตัว funnel นะครับผม นะแล้วก็เนี่ยพวก dock ทางเดินของมันนะครับผมนี่เหมือนกัน dock ทางเดินนะครับแล้วก็เป็นฐานของมัน นะนี่ นะฮะอันเนี้ยจะทำออกมาค่อนข้างที่จะ เอ่อ เยอะมากนะครับนี่เป็นคู่มือของมัน นะหนึ่งต่อหกสิบรายละเอียดในการประกอบของมันก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เยอะมากมีคู่คู่มือการประกอบของมันไม่รู้ว่าละเอียดหรืออะไรยังไงนะนี่นี่อ่ะให้ดู นี่ประกอบของมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ มีทั้งหมดนะประมาณยี่สิบเอ่อเจ็ดสิบกว่าหน้า เยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราไปนับแผงกันอีกทีหนึ่งแล้วมาสรุปว่าทั้งหมดของเอ่อ อันเนี้ยมันจะมีกี่แผงนะครับผมไป let's go ไปนับแผงกันบอกได้เลยว่าโหดมาก โหดจริงๆอ่ะ ขอนับแผงแป๊บ
A few moments later.
นับมาแล้วนะผมบอกเลยนะทุกคนถือก็ต้องจดเลยนะครับผมกล่อง A เนี่ยมีทั้งหมดหกสิบหกแผงกล่อง B มีห้าสิบห้าแผงแล้วก็มีคนสิบสี่คนรวมอามูโร่นะเป็นคนขับมาอีกหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็ไฟเป็นแผงรวมมาแล้วก็มีแยกออกมาเป็นหนึ่งแผงนะครับผมก็ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแผงโอ้โห
Okay.
ห้าสิบห้ากับหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแผง ตาเหลือก ประกอบกันเป็นเดือนนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเฮียก็ อยากจะประกอบแล้วแต่คือว่าต้องทำใจ ต้องกินน้ำเก๊กฮวย สักเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบเดี๋ยวใครอยากให้เฮียประกอบก็คอมเมนต์มาได้เลยใครอยากดูแต่คือว่าแผงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่คือว่าสิ่งสำคัญนะ แผงสีทองเนี่ยมันออกออกออกทองไม่สวยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะให้มันสวยก็คือว่าพ่นคาแผงไปได้นะครับผมเอาสีทองแยกมาแล้วก็ พ่นพ่นใหม่สีทองผมว่าน่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมอ่ะ
Okay.
เดี๋ยวไปประกอบกันอันนี้คือแค่ แกะกล่องแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถึง หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน อะไรประมาณนี้นะฮะก็มีคนนำเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับใครอยากได้ก็จัดเลยนะจ๊ะไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย